สวัสดีครับ ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ในการ Copy ข้อความจาก PDF ไปใส่ใน Microsoft Word เพื่อจะทำการแก้ไข สิ่งหนึ่งที่เจอบ่อยก็คือเรื่องของสระอำนะครับ ที่มีปัญหานะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหากรณีที่เจอปัญหาเรื่องสระอำในการคัดลอก PDF ไปใส่ใน Word นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด Microsoft Word ขึ้นมานะครับ เพื่อจะมาสาธิตวิธีการให้ดูนะครับ จากนั้นในส่วนของไฟล์ PDF เนี่ยผมจะทำการคัดลอกทั้งหมด 5 หน้าเลยนะครับ ก็ใช้เทคนิคการ Ctrl A Ctrl C นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเปิด Microsoft Word ขึ้นมานะครับ ก็ Ctrl V ลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปัญหาเห็นไหมครับกำหนดคำนวณบำนาญเห็นไหมครับสระอำมันจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ ทีนี้วิธีการแก้ปัญหานะครับ เราก็จะนะครับใช้วิธีนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเคาะ Enter มาสักหนึ่ง Enter นะครับ ไปที่เมนูแทรกก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่สัญลักษณ์ คลิกไปที่สัญลักษณ์ครับเนี่ยสัญลักษณ์ แล้วก็ไปที่สัญลักษณ์เพิ่มเติมนะครับ จากนั้นเราใช้ฟอนต์อะไรนะครับ ที่เราจะใช้ใน Word นะครับในทีนี้ผมใช้ไทยสารบัญนะครับเนี่ยเราก็ไปค้นหาฟอนต์เลยนะครับ ฟอนต์ที่เราใช้การพิมพ์ตรงนี้นะครับ ของผมใช้ TH สารบัญ New นะครับ ตรงนี้ก็เลือกไปที่ TH สารบัญ New นะครับ ผมก็เลือกไทยสารบัญ New แบบนี้นะครับ จากนั้นเซตย่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีละตินพื้นฐาน อักษรละตินเครื่องหมายวรรคคณิตศาสตร์อะไรต่างๆนี่นะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกมาที่ไทยนะครับ คลิกไปที่ไทย จากนั้นมันก็จะโชว์นะครับ ข้อมูลของเราขึ้นมาทั้งไทยทั้งอังกฤษต่างๆ นี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะแก้ปัญหาเรื่องสระอำนะครับ เราก็คลิกไปหาสระอำเลยนะครับว่าสระอำอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยเราเลื่อนหาตรงนี้นะครับเนี่ยผมเจอแล้วสระอำอยู่ตรงนี้ ผมก็คลิกไปที่สระอำจากนั้นก็กดทำการแทรกนะครับ แทรกมาฝากไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการปิดไปนี่นะครับ เราได้สระอำมาเพื่อจะแก้ปัญหาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับ เราก็ไปจุดใดจุดหนึ่งนะครับ เพื่อจะไปทำการคัดลอกตรงนี้มานะครับ ผมจะเอาเคอร์เซอร์ไว้หลังสระอานะครับ ผมจะกด Shift แช่ไว้ แล้วก็ เลื่อนลูกศรซ้ายนะครับมาแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับเลื่อนลูกศรมา2ครั้งนะครับ มันจะได้คัดลอกง่ายๆนะครับทำไมต้องทำแบบนี้นะครับบางทีเราคลิกแล้วก็ลากแบบนี้นะครับบางทีมันเกินเห็นไหมครับแต่ถ้าเราทำแบบนี้ก็คือให้เคอร์เซอร์กระพริบกด Shift แช่ไว้นะครับแล้วค่อย คลิกลูกศรทางซ้ายมาทีละครั้งเนี่ยจิ้มมา2ครั้งแค่นี้ก็พอก็ Ctrl C อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้วิธีการค้นหาและแทนที่ด้วยสระอำนะครับ Ctrl H นะครับค้นหาและแทนที่ Ctrl H แบบนี้นะครับมันจะเป็นค้นหาและแทนที่นะครับ จากนั้นสิ่งที่ค้นหาก็คือสิ่งที่เรา Copy เมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ Ctrl V ลงไปนี่ครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ แทนที่ด้วยนะครับเราก็มา Copy ตัวนี้ นะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V แบบนี้นะครับแทนที่ด้วย จากนั้นเราก็สั่งแทนที่ทั้งหมดเลย นะครับแทนที่ทั้งหมด อย่างนี้นะครับ เราแทนที่ไปศูนย์ตำแหน่ง คุณต้องการไปที่จุดเริ่มต้นเราก็ตอบว่าใช่เลย นะครับ ต้องการค้นหาตำแหน่งที่เริ่มต้นหรือไม่ใช่ นะครับเราแทนที่ไปทั้งหมด117ครั้ง เรียบร้อยครับเนี่ยตกลงแล้วก็ปิดลงไปครับ เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าลบทิ้งได้แล้วไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ทีนี้มาดูข้อมูลเห็นไหมครับ ผู้อำนวยการชำนาญเห็นไหมครับสำนักงานอะไรพวกนี้ลำดับอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องหมดเลยเห็นไหมครับข้อมูลก็ จะเร็วขึ้นและง่ายนะครับจริงๆแล้วในการแก้ปัญหา PDF เนี่ยก็ทำได้หลายวิธีนะครับแต่นี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีนะครับที่ ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับเพราะมันเป็นการแก้ปัญหาไปเฉพาะจุดเลยนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปแก้ปัญหาดูนะครับสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับ PDF แล้วมาแก้ไข พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ